อยากให้เธอดูแลตัวเองด้วยนะ
ผมมีเวลาอยู่ไม่เยอะในโลกใบนี้
ลูกสาวคงห่วงพ่อมาก สายตาที่ตะตระการตาลูกสาวคุณชูวิทย์แอบมองคุณพ่อในระหว่างแถลงข่าวแฉเพื่อชาติ จังหวะที่บอกว่าผมเหลือเวลาอีกไม่มาก ขนาดเราไม่ใช่ลูกเขาฟังแล้วยังจุกอกแทน
ผมอยู่ไม่นานหรอกครับ ผมบอกคุณก็ได้ ผมไม่กลัว ผมไปฉีดคีโมมา ระยะเวลาผมอีกไม่เยอะหรอก ผมไม่จำเป็นต้องปิดบัง ผมพูดไปหรือผมตายไป อีกวันนึงก็เหมือนเดิม ทุกอย่างก็กลับไปเหมือนเดิมแล้ว ดังนั้นสิ่งที่ผมทำคุณเอาตรงนี้เป็นประเด็นดีกว่า
ทั้งรักทั้งห่วงถึงได้ตามมาดูแลอย่างใกล้ชิด โดยคุณชูวิทย์ก็ได้พูดว่าชีวิตตอนนี้แขวนอยู่บนเส้นด้าย อาจจะเป็นด้ายเส้นสุดท้ายแล้ว ก่อนจะมาแถลงเมื่อเช้าก็เพิ่งจะไปฉีดยาที่โรงพยาบาลมา ทำเอาหลายคนถึงกับเป็นห่วงสุขภาพของท่าน และอยากทราบว่าคุณชูวิทย์ป่วยเป็นอะไร ล่าสุดคุณชูวิทย์ก็ได้ออกมาเฉลยในรายการกรรมกรข่าวของพี่สรยุทธ์ บอกว่าตอนนี้ป่วยเป็นมะเร็งตับระยะที่สามย่างเข้าระยะที่สี่เมื่อวานก่อนแถลงข่าวที่ไปโรงพยาบาลก็คือไปทำคีโมมา ซึ่งทำมาอย่างต่อเนื่อง แล้วประเด็นที่บอกว่าชีวิตผมอาจอยู่ได้ไม่นาน เปรียบเสมือนด้ายเส้นสุดท้าย เพราะอาการกำลังจะเข้าสู่ระยะที่สี่หรือที่ทราบกันดีก็คือระยะสุดท้ายนั่นเอง
อ่าเป็นอ่า liver cancer ครับ มะเร็งตับครับ
อืม
มันเป็น stage สามเข้า stage สี่แล้วครับ stage สี่คือ stage ที่เป็นกระจายกระจาย ดังนั้นก็ไม่เห็นมีอะไรที่จะต้องไปปิดบัง เพราะว่าทุกคนก็ไปหมดแล้วครับ
อืม
ไม่มีใครอยู่ ดังนั้น
อืม
วิธีการที่ผมดำรงชีวิตอยู่ในขณะนี้ก็จะเป็นเส้นด้าย
อืม
อ่าที่ดึงออกจากแกนในช่วงสุดท้าย
ที่เห็นคุณชูวิทย์ต้องใส่แว่นดำตลอดเวลาไม่ใช่เพราะอยากเท่ แต่เพราะปกปิดดวงตาที่เหลือง ทำเอาพี่สรยุทธ์ถึงกับบอกว่าแล้วไม่คิดจะพักผ่อนบ้างหรอ
ผมไม่เคยพัก ผมจะพักไปเรื่องอะไร เวลาผมน้อย
ไม่คุณไม่แพ้คีโมเลยเหรอ
ผมแพ้ผมก็นอนไง คุณดูแขนผมมีเส้นสีดำๆอยู่อ่ะ แล้วผมต้องใส่แว่นเนี่ยเพราะตาผมเหลือง
นี่คือสิ่งสุดท้ายที่คุณชูวิทย์อยากจะทำเพื่อประชาชน อยากจะฝากคุณงามความดีเอาไว้ให้ทุกคนได้ตาสว่าง ชีวิตของเขาเดินทางมาไกลมากแล้ว ไม่มีอะไรจะต้องเสีย และการได้พูดในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าก็คือความสุขคือ passion ขอบอกเลยว่าสิ่งที่คุณชูวิทย์ทำอยู่กล้าหาญและน่ายกย่องมากๆ ขอให้คุณชูวิทย์หายป่วยสุขภาพแข็งแรง อยู่ดูวันที่ประชาธิปไตยจะงอกงามไปด้วยกันค่ะ
คุณชนะได้ทุกอย่างแต่คุณแพ้อย่างเดียวคือแพ้สังขาร เขากำหนดคุณไว้ในวัยหกสิบของคุณเนี่ยคุณต้องตั้งหลักให้ดี คนจีนเขาบอกว่าหกสิบเนี่ยให้ดูปี เจ็ดสิบเนี่ยให้ดูเดือน แปดสิบให้ดูวัน หมายถึงวันตาย คุณอายุหกสิบแล้วคุณดูได้เลยคุณจะตายปีไหน พอคุณอายุเจ็ดสิบคุณดูได้เลยคุณจะตายเดือนไหนพออายุแปดสิบคุณดูได้เลยคุณจะตายวันไหนชีวิตมันก็เหมือนเส้นด้ายคุณมันถูกดึงออกมาตลอดวันหนึ่งก็หมดไป